จริงสนใจที่คุณเด่นนำเสนอเมื่อเช้านี้ครับว่า เมื่อเช้าบนเวทีว่า ถ้าเรายังอยู่ในเขาเรียกกำแพงทางการศึกษาแบบเดิมนะครับ มันก็อาจจะยังมีเรื่องเวลาให้ความเท่ากันเนี่ยครับ ก็อาจจะมีเรื่องความเหลื่อมล้ำอยู่ได้ แต่ถ้าจะทลายกำแพงการศึกษานี่ครับ การที่ระบบสารสนเทศเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในการเซิร์ฟตัวผู้เรียนให้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาที่เป็นรายคนรายกลุ่มรายชั้นเรียนรายโรงเรียนเนี่ยครับผมคิดว่า ตัวระบบสารสนเทศที่แม่นยำไปถึงตัวผู้เรียนนะครับ ถ้ามันเห็น feedback กลับมาได้ว่าตอนนี้มันเป็นระบบสารสนเทศที่จากตรงกลางมุ่งไปหากลุ่มเป้าหมาย แต่มันยังไม่เห็นสารสนเทศขากลับครับว่าตัวผู้เรียนเนี่ยจะใส่ข้อมูลเติมเข้ามาเพื่อจะบอกความต้องการ หรือว่าความต้องการเนี่ยต้องการโอกาสในการเรียนรู้ ซึ่งพอไป match กันจับกลุ่มได้อ๋อเรื่องนี้มันก็ต้องเข้าถึงโน้ตฮาวบางอย่างแอปพลิเคชันบางอย่าง ซึ่งต้นทุนมัน10,000 บาท แต่มันใช้ได้เป็นพันคน แล้วเขาจะเจอเพื่อนพันคนได้ยังไงไอ้ตรงนี้ครับระบบขากลับเนี่ยมันจะช่วยจัดการให้เขาเจอกลุ่ม แล้วเข้าถึงโอกาสการเรียนรู้ร่วมกันได้ ผมคิดว่าอันเนี้ยถ้ามีการออกแบบแบบนี้ด้วยเป็นข้อเสนอนะครับว่าเพื่อจะทลายกำแพงการศึกษา ให้เขาเข้าถึงโอกาสการเรียนรู้ มันควรมี feedback กลับจากตัวผู้เรียน หรือว่ากลไกพื้นที่แบบ CM เนี่ยได้เติมข้อมูลเข้ามาได้ด้วยครับ
เราก็มีทั้งหมด 4 กิจกรรมนะคะ กิจกรรมแรกนะคะ คือการสื่อสารการดำเนินงานโครงการกิจกรรมผ่านกลไกคณะทำงานการศึกษานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละหน่วยงานเนี่ยมีกลไกภายในอยู่แล้ว อย่างเช่นในเขตพื้นที่การศึกษาเองเนี่ยเราก็มีคณะทำงานในส่วนของการลดอัตราการออกกลางคัน การลดความเหลื่อมล้ำโครงการพาน้องกลับมาเรียนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีกลไกของกสจ.และกลไกของสมัชชาการศึกษานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็คือเราจะทำงานอย่างเช่นเขตเนี่ยก็จะมีการประชุมเก็บผลการดำเนินงานสรุปการรายงานเพื่อที่จะรายงานสพฐ.เท่านั้น เรายังไม่เคยมีนำปัญหาอุปสรรคหรือการดำเนินงานเนี่ยมาคุยกันในส่วนของกสจ.หรือสมัชชาอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ ก็เอาส่วนที่เรามีอยู่แล้วขับเคลื่อนอยู่แล้วเนี่ย มาโดยใช้กลไกที่เรามีให้มีการ ต่อเนื่องกันไปนะคะ โดยกลุ่มเป้าหมายนะคะก็คือกสจ.หน่วยงานสกร.สพฐ.นะคะ หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ ศูนย์บริการการจัดการศึกษาทั้ง เรามีการขับเคลื่อนในศูนย์บริการการจัดการศึกษาของเราก็จะมีเครือข่ายโรงเรียนของเราเป็นศูนย์เครือข่ายโรงเรียนนะคะการขับเคลื่อนงานเนาะแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องนะคะก็คือเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานหลักนะคะชมรมผู้สื่อข่าวในพื้นที่นะคะในการสื่อสารเนาะงบประมาณก็ทรัพยากรที่ใช้นะคะก็จาก แต่ละหน่วยงานอย่างสพฐเองก็มีงบประมาณในส่วนของสพฐที่จะขับเคลื่อนในส่วนของกลไกของคณะทำงานนะคะ ส่วนต่อไปนะคะกิจกรรมที่2นะคะที่เรา ช่วยการระดมความคิดนะคะก็คือการผลิตสื่อหรือรณรงค์ผ่านช่องทางการสื่อสารนะคะอย่างเช่นทางเขตนะคะก็มีการกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนในช่วงมิถุนายนนะคะแล้วก็มีการประกวดสื่อสร้างสรรค์นะคะให้คุณครูเนี่ยค่ะที่ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเนี่ยจัดทำคลิปวิดีโอแล้วก็มีการลง TikTok ลง Facebook นะคะแล้วก็ส่งมาทางเขตนะคะเราก็มีการตัดสินในการประกวดนะคะแล้วเราก็ให้เกียรติบัตรแล้วก็ให้ของที่ระลึกนะคะคุณครูก็เกิดความกระตุ้นนะคะแล้วก็ทำให้ อยากร่วมสนุก นะคะแล้วก็มีการเผยแพร่ผลการเยี่ยมบ้านนะคะ หนทางทุรกันดารระหว่างที่ไปเยี่ยมบ้านหรือมีอะไรน่ารักน่ารักที่พบเจอนะคะในระหว่างที่ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะนี่เราก็จะสนับสนุนในการรณรงค์ในการผลิตสื่อสร้างสรรค์นะคะซึ่งอันนี้ก็น่าจะทุกคนนะคะก็น่าจะเข้าถึงได้ง่ายนะคะกลุ่มเป้าหมายก็คือคุณครูผู้ปกครองชุมชนก็สามารถเข้าถึงสื่อเหล่านี้ได้นะคะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะก็อย่างในเรื่องของสพฐเนี่ยค่ะสพฐเนี่ยจะมีการบ้านให้เขตพื้นที่ หนึ่งเรื่องก็คือให้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในเรื่องโครงการกิจกรรมพาน้องกลับมาเรียนแล้วให้แท็กโครงการพาน้องกลับมาเรียนสพฐ ซึ่งจะคล้ายๆกับการตลาดออนไลน์นิดนึงนะคะว่าพอมีการแชร์มีการแท็กก็จะทำให้ ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเห็น เป็นสาธารณะนะคะนี่ก็ไอเดียจากสพฐนะคะแล้วก็ทรัพยากรที่เราจะต้องใช้นะคะเราจะต้องมีการพัฒนา คนให้ รู้ในเรื่องของการผลิตสื่อการสร้างคอนเทนต์สร้างสรรค์นะคะหรือจะเป็นในเรื่องของสัญญาณ Wi-Fi นะคะหรือเราอาจจะต้องมีข้อมูลคลังในการเก็บสื่อเหล่านี้อย่างเช่นอาจจะเป็นศึกษาธิการซึ่งจะเป็นหน่วยงานรวมทางการศึกษาไหมว่าเมื่อเรามีสื่อต่างๆแล้วเนี่ยเราจะส่งลิงก์ไปที่ไหนเป็นภาพรวมของจังหวัดเป็นต้นนะคะ กิจกรรมที่3นะคะคือจัดเวทีแลกเปลี่ยนวงสารเสวนาอย่างเช่นในวันนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถทำได้มากกว่าปีละ1ครั้งใช่ไหมคะแต่ส่วนใหญ่เราก็จะมีเวลาในการมาคุยกันปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะถ้า สามารถดำเนินการได้มากกว่า หรืออาจจะไม่ใช่แค่ ในช่วงของจังหวัดอาจจะเป็นตามพื้นที่ต่างๆนะคะ ซึ่งเราก็คิดว่าถ้าเป็นโซนพื้นที่จะเป็นการสะดวกและเป็นการขับเคลื่อนงานได้เรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นโซนภาคโซนเหนือกลางใต้นะคะ โดยหน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัด Maehongson และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ผู้มีส่วนที่เกี่ยวข้องก็ได้แก่ประชาชน ผู้นำชุมชน ภาคเอกชนนะคะ ก็ได้แก่หอการค้าหรือสภาอุตสาหกรรมในพื้นที่นะคะ สื่อมวลชนในท้องถิ่น เด็กและเยาวชนในพื้นที่นะคะ หรือเป็นภาคีเครือข่ายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ อย่างเช่นเวลาเรามีเคสที่เราจะลงไป ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ เราจะไม่ได้ลงไปแค่หน่วยงานเดียว เราจะประสานพมจ.บ้านพักเด็ก หรือว่าจะเป็นครูกศน.เราจะลงไปด้วยกันเพื่อเป็นการส่งต่อเด็กไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทรัพยากรที่ใช้นะคะ ก็จะอาจจะเป็นข้อมูลพื้นฐานในช่วงวัยนะคะ แต่ละช่วงวัยระดับการศึกษาสถานภาพ แล้วก็สภาวะทางเศรษฐกิจนี่ก็จะเริ่ม ต่อยอดไปทางกลุ่มที่1นะคะ ก็คือเราก็เห็นด้วยเลยนะคะว่าเราจะต้องมีการพัฒนาข้อมูลสารสนเทศเพื่อการสื่อสารและนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์นะคะ เพราะเนื่องจากสารสนเทศนะคะจะเป็นทำให้เรามีข้อมูลในการตัดสินใจในการแก้ปัญหาเด็ก เพราะทุกวันนี้ที่เราคุยกันว่าต่างคนต่างเก็บข้อมูลสารสนเทศเขาเรียกว่าเป็น Data ก็คือเป็นข้อมูลดิบ แต่ยังไม่ได้ทำเป็นกราฟเป็น ข้อมูลที่เป็นสารสนเทศที่จะเห็นภาพชัดขึ้นอย่างนี้นะคะ เราก็เห็นด้วย เราก็จึงอยากจะให้มีการพัฒนาในส่วนของข้อมูลสารสนเทศเพื่อการสื่อสารนะคะ หน่วยงานกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็คือหน่วยงานทางการศึกษาในพื้นที่ที่เก็บแพลตฟอร์มต่างๆ อย่างสพฐ.ก็เป็น BMC Data Management Center นะคะ อปท.ก็จะมีข้อมูลของอปท.ซึ่งจะเก็บข้อมูลของเด็กพิการ เด็กด้อยโอกาส เด็กยากจนทุกอย่างอยู่แล้ว เช่นกันนะคะ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่ ที่เชี่ยวชาญทางด้าน IT นะคะ หรือแอดมินของแต่ละหน่วยงานนั่นเองนะคะ ของเราก็จะอยู่ในกลุ่มของ ICT นะคะสำนักงานสถิติจังหวัดโรงเรียนนะคะ ซึ่งโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นผู้บันทึกข้อมูลที่จะส่งขึ้นมานะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นะคะที่ทางอาจารย์นะคะได้พูดถึงในเรื่องของการสื่อสารจากด้านล่างขึ้นไปนะคะ เราก็คิดว่าจาก นอกจากที่เราจะพัฒนาแพลตฟอร์มในการสื่อสารนะคะ ที่ทางกลุ่มหนึ่งเขาพัฒนาอยู่แล้วนะคะ ก็จะควรจะมีการพัฒนาแอปพลิเคชันในการรับข้อมูลจากผู้มีความต้องการ อย่างเช่น เด็กต้องการฝึกทักษะอาชีพอะไรนะคะ เด็กที่ไม่เรียนต่อเนี่ยต้องการฝึกทักษะอาชีพอะไร ให้เขาสามารถมี user ในการ คีย์ข้อมูลของเขาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เป็นต้น ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ปุ๊กนะครับ ก็มีคนเติมนะครับ เดี๋ยวพี่โอขออนุญาตเติมนิดนึงครับ
เสริมครับเนื่องจากมีคำว่าทุกภาคส่วนนะครับ ก็จะขอผู้ใหญ่บ้านที่พูดภาษาชาติพันธุ์เนี่ยได้พูดกับลูกบ้านเป็นภาษาชาติพันธุ์ผ่านเสียงตามสายนะครับ เพื่อจะเข้าถึงกลุ่มหย่อมบ้าน กลุ่มที่อยู่ห่างไกล กลุ่มที่ใช้ภาษาถิ่นของตัวเองนะครับ ก็เป็นตัวเสริมขึ้นมานี้นะครับ แล้วก็เห็นที่ว่ามีอาสาสมัครของทางสาธารณสุขอยู่แล้วนะครับ แล้วปัจจุบันเรามีอาสาสมัครของศึกษาธิการนะครับ ก็คิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญที่จะเข้าไป เข้าถึงในทุกๆภาคส่วนในทุกหย่อมบ้านในทุกหมู่บ้านเนี่ยว่ามีข่าวสารเกี่ยวกับการศึกษาอย่างไร มีทุนการศึกษาตรงนี้นะ มีการส่งเสริมให้การเรียนต่อตรงนี้เนี่ยก็จะได้มีข่าวสารทางด้านการศึกษาเข้าถึงกับทุกภาคส่วนครับขอบคุณครับ
มองถึงความสำคัญของเวทีเช่นนี้นะคะ แต่ก็โดยระบบเนี่ยอยู่ราชการมาทั้งชีวิต ปีละครั้ง จบนะมันก็ทำอะไรไม่ได้ พอมันคิดขึ้นมาแล้วมันไม่ได้รับการไปต่อยอดสืบต่อ แล้วเราก็มองเห็นความเชื่อมโยงระหว่าง สองกลุ่มนะคะ อันนี้คือความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ละนะคะ ยืนยันเลยค่ะ ว่าต้องทำให้เกิดให้ได้ ถ้าไม่เช่นนั้นเราก็จะใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ เหมือนต่างคนต่าง น้องพศวีไปไหนละ นะคะพมจ.มีคลังเยอะมาก แล้วท่านทราบไหมคะว่าเราไปเวทีที่ส่วนกลาง ท่าน ประธานกรรมการกสศ.ท่านบอกว่าพมจ.มีงบเยอะมาก แล้วก็พอบริหารจัดการไม่เป็นไม่คุ้มไม่ถูกทางคืนงบ Maehongson เยอะค่ะ
เป็นหลักร้อยล้าน
บางท่านผู้ว่า อันนี้เราไม่ได้ว่าใครนะคะ ทุกท่านมีบุญคุณกับ เมือง Maehongson เยอะ ท่านบอกว่าปีนี้โครงการอันโน้นอันนี้ก็ทำไม่ได้ คืนงบไป200 ล้าน เราได้แต่ นึกเสียดายในอกในใจ ก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าเรามีระบบเช่นนี้เนี่ย ใช้เกินคุ้ม เผลอๆยังไม่พอ แล้วก็ยังจะมีช่องทางอีกว่า โอ้ อันนี้เราก็ต้องทำ อันนี้เราก็ต้องทำ อันนั้นเราก็ต้องจำเป็น ยังจะมีแนวทางที่จะได้รับงบประมาณมาเติมเต็มในทุกมิติ ใน Maehongson ด้วยซ้ำไปนะคะ แต่อันนี้ที่ผ่านมามันก็เป็นเช่นนั้นนะคะ มันเป็นระบบราชการ เราก็เป็นมนุษย์ราชการนะคะ ต่างคนต่างทำ แล้วก็ไม่ได้พูดคุยกัน แต่พอมาเกิดเส้นทางอย่างนี้เนี่ย ทุกคนแบไตออกมาเลย เรามีอะไรบ้าง ในขณะที่เรามีอ่ะ ในขณะที่เราขาด ว่าเราต้องการสิ่งนี้เนี่ย เพื่อนข้างๆหน่วยงานเราแค่นี้เขาอาจจะมี แล้วมาเติมเต็มได้ ในขณะเดียวกันเราก็เป็นผู้ให้กับเพื่อน เพื่อนภาคีเครือข่าย ไม่เพียงแค่รัฐนะคะ ทุกภาคส่วน เรามองเห็นว่าอย่างนี้ อย่างนี้ เมื่อเราเชื่อมกันแล้วเนี่ย มันจะมีผลผลิตออกมา แล้วก็มีผลลัพธ์ออกมา ผลผลิตก็คือ สมมุติว่าเราเอาการศึกษาเวทีที่เราคุยกันเนี้ย 2-3 หน่วยงานระดมจับมือกันได้ช่วยเด็ก1คน1กลุ่มให้ไปต่อไปรอดได้อย่างนี้นะคะอันนี้คือผลผลิตละผลลัพธ์มันคืออะไรความยั่งยืนที่เขาจะยืนได้ด้วยตัวเองนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือ เราอยากจะให้ทุกท่านในนี้มาได้ร่วมด้วยช่วยกันเป็นพลังนอกจากว่าเราจะเชิญหัวหน้าส่วนราชการแล้วข้อมูลนี้จะไม่นิ่งนะคะจะไม่นิ่ง มีอยู่แล้วระบบสารสนเทศจะต้องอัปเดตตลอดเวลาจะต้องมีความเคลื่อนแล้วในที่สุดเมื่อได้ทำอะไรไปแล้วเนี่ย action ไปแล้วผลผลิตผลลัพธ์จะต้องระบุอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันก็จะไม่นิ่งอยู่อย่างนั้นมันจะเกิดการต่อยอดมันจะเกิดการพัฒนาแล้วก็คิดต่อไปในตัวเองนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆสิ่งอะไรที่ไม่เคยคิดไม่เคยทำมาก่อนมันก็อาจจะคิดได้นะคะเราไม่รู้ว่าในอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเรามีพลังที่มาร่วมด้วยช่วยกันคิดเนี่ย มันดีวันนี้ในห้องนี้ก็ดีอยู่แล้วนะคะแล้วมันก็จะเราจะต้อง ร่วมด้วยช่วยกันผลักดันให้มันเกิดเป็นความจริงให้ได้ค่ะ
ศรีเพชรพลนะคะ จากสกรอำเภอเมือง Maehongson นะคะ ก็คือหรือกศนเดิมนะคะ <laughs> ชื่อเดียวกันอะไรนะคะสุราในขวดเดิมนี้ใช่ไหมคนในขวดใหม่ใช่ไหมคะค่ะก็ ตัวอย่างความสำเร็จนะคะ ด้านการศึกษานะคะ แล้วก็ บวกอาชีพนะคะ ก็คือในส่วนตัวก็คือได้เป็นผู้ปฏิบัติ ลงในพื้นที่ด้วยก็คือเป็น CM ของกลุ่มเป้าหมายในโครงการนี้ด้วยนะคะ ก็ กิจกรรมหลักก็คือ การจัดการเรียนรู้นะคะ ก็คือเราได้ นำกลุ่มเป้าหมายเข้าสู่ระบบการศึกษา อย่างเช่นของกศน ขอแทนตัวกศนนะคะ จะได้เข้าใจสกรมันแปลกๆยังไม่คุ้นเคยกันใช่ไหมคะ ก็ในของส่วนของกศนเองนะคะ ก็คือ เราได้ ดึงเด็กทั้งที่อยู่ในระบบการศึกษาอยู่แล้ว ก็ต่อยอด เช่นเขาอยู่ประถมก็ดึงเขาขึ้นม.ต้น จากม.ต้นขึ้นม.ปลาย แล้วจากที่ไม่เข้าระบบการศึกษาเลย ก็คืออยู่นอกระบบการศึกษา เราก็ พอดีโครงการเนี้ยเข้ามาในช่วงที่ เรารับ สมัครเรียนพอดี เราก็เลยใช้โอกาสนี้ดึงเด็กเข้ามาด้วยนะคะ ก็คือเรามีทุนด้านอาชีพให้กับ กลุ่มเป้าหมายก็คือทุนละ 3,000 บาทในการส่งเสริมอาชีพนะคะ ซึ่งของกศนเองก็ ส่งเสริมในการเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง ก็คืออยู่บนรากฐานของความต้องการของชุมชน แล้วก็ของเด็กด้วย ก็คือเขามีการเลี้ยงไก่อยู่แล้ว แล้วก็ ส่งเสริมต่อยอดทุนอาชีพของเขานะคะ แล้วก็ยังมีกลุ่มอื่นๆ ก็คืออย่างปังห้าก็เลี้ยง ปลูกผักไฮโดรโปนิกเนาะแล้วก็มีทอผ้า แล้วก็มีกลุ่มอาชีพของลูกปุลิงก็คือมาฝึกในสถานประกอบการอยู่2รายนะคะก็เข้าสู่ระบบ เขาเรียกว่าส่งเสริมอาชีพให้เขามีรายได้เสริมนะคะ นอกจาก จัดการเรียนรู้นะคะแต่ของกศนจะประสบความสำเร็จในด้านการที่เขาดึงเขาเข้าสู่ระบบการศึกษาแล้วมีวุฒิคุณวุฒิทางการศึกษาทั้งประถมม.ต้นม.ปลายก็คือเทียบเท่ากับป.6 ม.ต้นม.3 แล้วก็ม.6 นะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีฐานอาชีพนะคะก็คือให้เขามีช่องทางในการ ประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู นะคะแล้วก็นอกจากนี้เขาก็มีเป็นเหมือน พัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและครอบครัวก็คือมาช่วยจุนเจือในครอบครัวได้เขาอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ มันเหมือนจะยิ่งใหญ่เนาะก็คือเหมือนเขาได้อย่างน้อยก็มีทุนให้เขาช่วยเหลือให้เขาอยู่ในพื้นที่แล้วได้รับการศึกษาด้วยและมีการส่งเสริมอาชีพด้วยนะคะก็คิดว่าเป็นสิ่งที่นำมาสู่ความสำเร็จความเข้มแข็งในชุมชนนะคะซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเราก็จะมีทั้ง เด็กออกกลางคันคุณแม่วัยใสนะคะอายุเยาวชนนะคะอายุตั้งแต่15 ปี ถึง25 ปีนะคะแล้วก็ ผู้เรียนที่ยังไม่จบการศึกษาภาคบังคับนะคะก็คือไม่จบม.3 นะคะ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะก็จะมีสถาบันการศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีวะ สถานประกอบการในด้านอาชีพก็มีสถานประกอบการต่างๆนะคะมีทั้ง หอการค้า พัฒนาฝีมือแรงงานอะไรนี้นะคะก็คือเป็นส่วนที่ถ้าเด็กมีความต้องการอย่างไรเราก็ส่งไปยังหน่วย งานต่างๆนะคะเพื่อให้เขาส่งเสริมด้านอาชีพถ้าเขาอยากศึกษาต่อก็มาที่กศนของเราแล้วก็รับเข้ามานะคะแล้วก็ ทรัพยากรที่ต้องใช้นะคะคือระบบสารสนเทศในการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆการสำรวจความต้องการเข้าอยู่ในระบบสารสนเทศแล้วก็เชื่อมโยงไปยังสถาบันการศึกษาสถานประกอบการนะคะแล้วก็ ในตามที่เขาต้องการผู้เรียนต้องการนะคะทั้งนี้ผู้เรียนอาจจะไม่ ปีแรกอาจจะยังไม่เข้าสู่ระบบการศึกษาแต่เขามีอย่างของอาจารย์เนาะก็คือเข้าเป็นเขาเรียกทางเลือกอะไรนะคะ
จริงๆแล้วในกลุ่มเป้าหมายทั้งขอเสริมค่ะจริงๆแล้วในกลุ่มเป้าหมายทั้ง100คนทางสายใต้50คนเนี่ยค่ะได้เข้าสู่กระบวนการจัดการศึกษาพร้อมไปกับการประกอบอาชีพเลยตอนนี้รับเข้าสู่กระบวนการและกำลังจัดการเรียนรู้ร่วมกับกลุ่มน้องๆบนการปฏิบัติงานจริงคือฐานอาชีพที่เขาได้รับการสนับสนุนไปจากโครงการนี้เลยค่ะค่ะ
ก็เป็นสถาบันทางเลือกเนาะค่ะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ศูนย์การเรียนแต่ไม่ออกวุฒิการศึกษาได้เป็นเหมือนคล้ายๆการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นคอร์สหนึ่งอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะคะก็อย่างน้อยก็ได้ดึงเด็กนอกระบบเข้าสู่ระบบการศึกษาไม่ว่าเป็นทางใดทางหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งนอกระบบในระบบหรือว่า ทางเลือกนะคะ ก็แล้วก็ยังมีกิจกรรมถ้าอันนี้คือเราพูดในถึงภาพรวมก็คือภาพที่เด็ก นอกระบบการศึกษาใช่ไหมคะแต่พอท่านในระบบอาจารย์เขาก็แนะนำว่ากิจกรรมหลักควรมีกิจกรรมเสริมชุมนุมนะคะหรือว่าหลักสูตรวิชาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการส่งเสริมอาชีพหรือว่าค่ายอาสาหรือว่าทัศนศึกษาในการเรียนรู้ส่งเสริมอาชีพต่างๆนะคะก็อันนี้จะเป็นผู้เรียนในระบบการศึกษานะคะกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก็น่าจะเป็นระบบโรงเรียนศึกษาธิการจังหวัดนะคะ ทรัพยากรที่ต้องใช้ก็ <laughs> ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะค่ะแล้วก็อีกอันนึงกิจกรรมหลักนะคะที่จะ มุ่งสู่ความสำเร็จนะคะคือระบบกลไกช่วยเหลือผู้เรียนนะคะหรือเทียบโอนคุณวุฒิก็คืออย่างที่อาจารย์ว่าของอาจารย์เป็นระบบทางเลือกก็คือหลักสูตรทางเลือกใช่ไหมคะก็สามารถอยากให้การขับเคลื่อนต่อไปในอนาคตก็คืออยากให้เอาคุณวุฒิตรงนี้มาเทียบโอนเข้าสู่ระบบการศึกษาไม่ว่าเป็นทางใดทางหนึ่งเหมือนมสทอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็คือ take course เสร็จก็โอนเข้าแล้วก็เก็บเป็นหน่วยกิตอย่างเงี้ยค่ะในของระบบของกศนก็เราก็มีการเทียบโอนเหมือนกันนะคะก็คือ ในอนาคต <laughs> ก็เราก็มี การศึกษาเพื่อพัฒนาคุณวุฒิแล้วก็ มีสามอันนะคะสามระบบนะคะตอนนี้ยังไม่แม่นเท่าไหร่นะคะก็สามารถเทียบโอนระบบความรู้เงี้ยค่ะเข้าไปในระบบการศึกษาได้นะคะก็จะช่วยในการขับเคลื่อน การลดความเหลื่อมล้ำในพื้นที่ใน Maehongson ได้นะคะก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือศึกษาธิการจังหวัดศูนย์การเรียนรู้สกรนะคะหรือกศนเดิมนะคะก็คือ ในส่วนตัวก็คือจากที่ดำเนินการมา ก็ มี อยากสะท้อนการดำเนินงานในพื้นที่ก็คือ กลุ่มเป้าหมายจริงๆอ่ะมันยังมีอีกเยอะ แต่เรายังเข้าไม่ถึงเขา สร้างการรับรู้ยังไม่ถึงยังไม่คืออย่างน้อยคืออย่างที่ท่านศึกษาธิการจังหวัดพูดตั้งแต่แรกก็คือ ข้างบนต้องชัดเจนมาก่อนกลุ่มเป้าหมายคืออะไรแล้วก็จะดำเนินขับเคลื่อนไปยังไงเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ กว่าจะเข้าพื้นที่ได้เหลือเวลาอีกประมาณสัก3 เดือน กว่าเราจะไปค้นพบเด็ก แล้วก็ไปติดตามหาเด็กนะคะก็เวลาค่อนข้างจะเหลือน้อยแล้วแล้วก็ในการปีต่อไปถ้าจะขับเคลื่อนก็อยากให้ โฟกัสแล้วก็ตกผลึกแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้เยอะมากขึ้นสร้างการรับรู้บางพื้นที่อย่างที่ทำไมขุนยวมไม่มาแม่ละน้อยไม่มา เขาพูดตรงๆเนาะก็คือเขายัง ไม่ค่ะยังไม่สร้างการรับรู้ยังไม่เข้าถึงพื้นที่นะคะถ้า การสร้างการรับรู้ในพื้นที่เยอะกว่านี้เราจะช่วยเด็กได้เยอะกว่านี้แล้วก็เราคาดหวังว่า Maehongson จะลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็สร้างความเสมอภาคได้เยอะกว่านี้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อย่างน้อยเขาเข้าสู่ระบบการศึกษาไม่ว่าจะเป็น5 คน 10 คนอย่างน้อยเขาเข้าสู่ระบบการศึกษาแล้วก็ทำให้พัฒนาคุณภาพเขาให้ดีขึ้นนะคะส่วนสกรเมืองนอกจาก มีโครงการนี้แล้วที่เราเข้าร่วมนะคะจะมีของกสศก็คือโครงการ Learning Coin ซึ่งเราได้ทำอยู่แล้วกำลังทำเป็นเฟสปีที่2นะคะซึ่งกำลังจะดำเนินการตอนนี้กำลังสำรวจกลุ่มเป้าหมายก็จะช่วยเสริมกลุ่มนี้อีกทางหนึ่งนะคะก็คือกศนจะได้2ทางทั้ง กองทุนวีฟในการส่งเสริมอาชีพแล้วก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่ก็คือการอ่านแล้วได้ตังค์จะเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะก็สกรเมืองก็ยินดีที่จะทำงานขับเคลื่อนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในพื้นที่ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ